สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับ ก็ได้รับการชำระเงินเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งแอปนี้สามารถที่เล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็สามารถที่เล่นได้บนคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio ด้วยนะครับวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตครับเกี่ยวกับเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Yim Research นะครับผมก็ได้รับการชำระเงิน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับผมนะใครที่ยังไม่เคยเล่นแอป Yim Research นะครับหรือ ใครที่ไม่เคยเล่นเว็บไซต์นะครับของ Yim Research ก็สามารถที่จะมาร่วมกันเล่นได้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเว็บไซต์หรือไม่ก็เว็บไซต์ตัวนี้ครับก็คือมันไม่จำเป็นต้องลงทุนนะครับ แล้วก็สามารถที่เล่นได้ฟรี ซึ่ง Yim Research นี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชันในการที่เรานั้นหาเงินนะครับด้วยการสะสมแต้มนะแล้วก็เอาแต้มที่เราได้รับการสะสมนั้นไปแลกเป็นเงินได้นั่นเองนะ ซึ่งแต้มที่เราจะได้รับมาครับก็คือมาจากการที่เรานั้นไปทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับ แล้วก็จากการที่เราไปแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่ง Yim Research นี้คือเป็นเว็บไซต์แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันในการทำแบบสำรวจนั่นเองนะครับ ก็มีแบบสำรวจทั่วไป แล้วก็แบบสำรวจเล่นดวง แล้วก็แบบสำรวจเฉพาะกลุ่ม แล้วก็แบบสำรวจอ่า Highway นั่นเอง High Survey นะครับ ก็อันนี้คือแล้วแต่แบบสำรวจที่เขาส่งมานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คือในแอปนี้ก็จะมีแบบสำรวจที่เป็นทั่วไปซะมากกว่า แล้วก็ใช้เวลาในการทำแบบสำรวจคือจะไม่เยอะมากนะครับผมนะ ก็ประมาณอ่าสิบนาทีหรือไม่ก็ห้านาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็คะแนนก็จะให้มานะครับ เหมือนตอนนี้นะครับก็จะมีแบบสำรวจที่เกี่ยวกับผู้หญิงก็คืออยู่ที่ สี่สิบ คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็ข้างหลังที่มันเป็นรูปที่เป็นคอมพิวเตอร์ แล้วก็เป็น มือถือนะครับ ก็คือเขาบอกว่าแบบสำรวจนี้สามารถที่จะเล่นได้ หรือสามารถที่ทำได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือในสมาร์ทโฟนก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ และในส่วนของเจ้าตัวแอป Yim Research ตัวนี้นะครับ ก็คือเปิดตัวเมื่อวันที่ หก ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ถือว่าเปิดมา หก ปีแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Yim Research นี้ครับ ก็จ่ายเงินตลอดนั่นเองนะครับ ก็ใครที่นะครับผมลังเลอยู่นะ ก็สามารถจะมาโหลดเล่นได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มียอดดาวน์โหลดเพียงแค่ หนึ่งแสน ครั้งเท่านั้นเองนะครับคือบิลนะครับผมเมื่อกี้ก็คือว่าเงินเข้ามานะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับจำนวนเงิน หนึ่งพั พันแปดร้อย แล้วก็มันมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับ มันเขาเขาจะให้เป็นบัตรนะเป็นบัตร True Money Wallet แล้วก็ต้องไปเติมเองนั่นเองเนาะซึ่งมันมีค่าธรรมเนียมที่สูงเหมือนกันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำนะครับในการที่เราจะเล่นเจ้าตัวแอป Yim Research นี้นะครับ ให้เรานั้นถอนเงินเข้าสู่บัญชี Paypal ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีบัญชี Paypal นะครับ ก็ต้องรอนะครับให้เรานั้นสมัครเมื่อปีหน้านะครับ ก็คือต้นปีประมาณเดือนมกราคมนะก็คือเขาจะเปิดให้สมัครอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ไปสมัครได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้คือเราก็สามารถที่ถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet พลางๆก็ได้ แต่ว่าถ้าใครที่อยากสะสมก็สะสมก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยถอนไปเข้าสู่บัญชี Paypal นะครับ ก็อันนี้คือมันมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ เงินก็เข้ามาก็คือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนาะ แล้วก็จาก Yim Research นั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นบิลจริงๆเนาะ ก็ผมก็ถอนจากเจ้าตัวแอปนี้ก็ประมาณ สี่ห้า ครั้งหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดเนาะ ผมถอนทั้งละ เก้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็เคยถอนเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับ อันนี้คือเป็นบิลการถอนเงินที่ผมได้ถอนเงินผ่านเข้าสู่บัญชี Paypal นะครับ ซึ่งการถอนเงินก็จะมีอยู่ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือการถอนเงินเข้าสู่บัญชี Paypal นะครับ แล้วก็ สอง คือการถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับ แต่ว่านะครับการถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet เขาจะสามารถที่จะถอนเงินนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทก็ได้เหมือนกัน สี่ร้อย บาทก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมที่สูงเหมือนกันนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้คือผมก็ถอนเงินเข้าสู่บัญชี Paypal นะครับจำนวนเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็มันมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของในบัญชีของ Paypal ครับ อันนี้คือเป็นบิลจริงของผมนั่นเองนะครับ นี้พอเพื่อนๆรู้แล้วว่าเจ้าตัวแอปตัวนี้มันทำเกี่ยวกับอะไรนะ แล้วก็ เราจะได้เงินแล้วก็ถอนเงินผ่านอะไรบ้างเนาะ ทีนี้คือเราก็จะมา บอกนะว่าการที่เรานั้นจะถอนเงินนะมันต้องใช้แต้มเท่าไหร่ถึงจะถอนเงินได้เนาะ ก็มาที่ตรงนี้นะขีดสามขีดนะครับ ก็อันนี้คือแต้มของผมก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยแปด คะแนนนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าแลกคะแนนแล้วก็รับรางวัลนะครับ แล้วก็จากนั้นก็นะครับเราก็กดคำว่าแลกรางวัลตรงนี้ที่เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีนะครับให้แลกรางวัล แล้วก็กรุณาใส่รหัสผ่าน อันนี้เราก็ใส่รหัสผ่านของเรา แล้วก็วันเดือนปีเกิด อันนี้คือต้องเป็นวันเดือนปีเกิดที่เป็นของจริงนะครับ เพราะว่าเขาจะตรวจตรวจสอบด้วย แล้วก็บัตรประชาชนด้วยนะครับ แล้วก็แล้วก็เลือกรางวัลที่ต้องการนะครับ ก็จะมี Paypal แล้วก็บัตรเงินสดเนาะ บัตรเงินสดก็คือการถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับ ส่วน Paypal ก็คือการถอนเงินเข้าสู่บัญชี Paypal นั่นเองนะครับ เราก็เลือกว่าเราจะถอนเงินอะไรนะ เดี๋ยวผมขอสาธิตการถอนเงินเข้าสู่บัญชี Paypal กันนะครับ พอเราเลือก PayPal เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลของเรานะก็คือวันเดือนปีเกิด แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นก็เราก็กดคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ พอเรากดคำว่าถัดไปนะครับก็เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ ตรงที่ว่า PayPal แล้วก็เราก็ใส่อีเมล PayPal ของเรานะครับ แล้วก็จากนั้นก็เลือกจำนวนเงินนะ ก็คือเราจะถอนได้ครั้งละ เก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งของผมก็ผมถอนไปสองยอดนะครับ ก็จะทำให้รวมเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะ ซึ่งการถอนเงินแต่ละครั้งก็ต้องใช้แต้มอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แต้มด้วยกัน ตอนนี้ผมมีอยู่แต้มอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่า จึงไม่สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ เราก็ใส่ PayPal แล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เราก็ไปยืนยันอีกทีหนึ่งในอีเมลนะ ก็คือเขาจะส่งอีเมลมา เราแค่ตอบกลับว่า เออประมาณว่า อ่า ขอถอไม่ใช่ขอรับรางวัลนะ ขอแลกรางวัลนะครับ ก็ทีนี้คือก็โอเคแล้วนั่นเองนะ เพราะว่าแอดมินเขาก็จะตรวจสอบก่อนว่าเรานั้นนะครับเป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือว่ามีคนแฮกของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับ อ่า ก็ทีนี้นะครับ เราก็จะมาสอนในส่วนของการหาแต้มกันนะครับ ช่องทางแรกของการหาแต้มก็คือการทำแบบสอบถามนะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองก็คือการที่เราไปเชิญเพื่อนก็มาที่คำว่าเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์แล้วก็แชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนไปนะครับ เราจะได้รับคะแนนนะครับ คุณจะได้รับไป สิบ คะแนนนะครับ ก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรานั้นสะสม อ่า ก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรานั้น อ่า ใส่ลิงก์ของเรา ก็คือสมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนของเรานั้นสะสมคะแนนจนครบ หนึ่งร้อย คะแนน เราจะได้รับเพิ่มอีกประมาณ ห้าสิบ คะแนน รวมเป็นทั้งหมด หกสิบ คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับ ในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับ เราก็มาที่คำว่าแบบสอบถามหรือแบบสำรวจ แล้วก็เลือกคำว่าแบบสำรวจทั่วไปนะครับ ทีนี้ก็จะมีแบบสำรวจให้เราทำนะครับ ผมก็ขอเลือกแบบสำรวจที่เป็นแบบสอบถามแจกคะแนนนะครับ อ่า ผมก็กดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีคะแนนอยู่ที่ สิบ คะแนนนะครับ คะแนนสูงสุดเนาะในการที่เราทำแบบสอบถามนี้นะครับ แล้วก็เลือกเรื่องลงมาข้างล่าง แล้วก็เริ่มต้นทำการสำรวจนะครับ แล้วก็อันนี้เขาถามว่าคุณมีเรื่องที่เสียใจบ้างหรือไม่นะครับ พอจะเล่าให้เราฟังได้หรือเปล่า แล้วก็ตอบนะครับ อ่า เราก็ตอบไปแล้วก็เราก็เขียนคำว่าต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอทำให้เสร็จก่อนนะครับ พอเราตอบเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลก็คือเป็นคะแนนอยู่ที่ สิบ คะแนนแบบนี้เลยนะครับ เราก็ไปกดคำว่ากลับไปที่หน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ อ่า ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลือกที่เป็นเครื่องหมายย้อนกลับนะครับ ข้างบนนะครับ แล้วก็แล้วก็ refresh หนึ่งครั้ง อ่า ทีนี้ข้อความที่เป็น อ่า แบบสอบถามเมื่อกี้ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็เลือกแบบสอบถามอื่นๆต่อนะครับ ซึ่งแบบสอบถามตรงนี้มันก็จะมีมาประจำทุกวันนะครับ เราก็มาเช็คได้นั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังทำไม่เสร็จนะครับในส่วนของแบบสอบถามเนาะ ก็ถ้าทำเสร็จก็จะได้ประมาณเกือบ สองร้อย คะแนนเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปนี้นะครับผม อ้อลืมไปทุกคนนะก็คือว่าการที่เราจะสมัครแอปนี้คือเราต้องไปเชื่อมต่อกับบัญชีอีเมลหรือ Gmail ที่เป็นอีเมลจริงๆของเรา แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินนะครับ เราต้องส่งรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลบัตรประจำตัวของเราด้วยนั่นเองนะ เพราะว่าเขาจะยืนยันตัวตนว่าเรานั้นเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่านั่นเอง เพราะว่าเขาจะไม่ให้เรานั้นมีบัญชีเกิน สอง บัญชีนั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาการถอนเงินก็คือเขาก็จะตรวจสอบด้วยว่ามันตรงกันหรือเปล่าเลขที่บัญชี เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองนะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดด้วย เพราะว่าถ้าไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตรงกันคือเราจะไม่สามารถที่ถอนเงินได้นั่นเองนะครับ อ่า ก็ในส่วนของอ่าเจ้าตัวแอปของ Yim Research นี้ครับ ผมก็แนะนำให้เราทำได้เลยเนาะ สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ที่สำคัญสามารถเล่นได้ในส่วนของคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเนาะ แล้วก็มันจะมีการที่เรานั้นไปแลกรางวัลในส่วนอื่นด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งรางวัลเพิ่มเติมนี้คือให้เรานั้นไปแลกในส่วนของ พี ซี หรือกดเข้าไปในส่วนของเว็บไซต์ แล้วก็เข้าไปแลกในส่วนนั้นก็ได้เช่นกัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องแลกในส่วนของแอปอย่างเดียวนะครับผมนะ ก็ให้เราเลือกเลยว่าเราจะแลกผ่านอะไรนะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่นะครับ เมื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีการถอนเงินอะไรยังไง ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ก็ตอนนี้ครับเว็บไซต์หรือแอปตัวนี้ก็ยังจ่ายเงินจริงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ก็ขอให้ทุกคนนะครับได้รับการชำระเงินกันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ